กลับมาติดตามช่วงที่สองของ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะเมื่อเช้าวันนี้ค่ะมีสื่อญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีข้าราชการระดับสูงของไทยถูกจับในข้อหาขโมยภาพจากโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองเกียวโตของญี่ปุ่นสามภาพรวมกันแล้วมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยคือ สี่พันหกร้อย บาทค่ะล่าสุดนะคะปลัดกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าบุคคลท่านนั้นก็คือนายสุภัฒ สงวนดีกุลรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาและกำลังดำเนินการสอบสวนกับสาเหตุแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดอยู่ในกระบวนกระบวนการทางกฎหมายของญี่ปุ่นแต่ถ้าพบว่าผิดจริงนะคะโทษสูงสุดก็คือต้องให้ออกจากราชการค่ะ นายทศพลทังสุบุตรนะคะซึ่งเป็นอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้แถลงข่าวกรณีตำรวจเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นได้จับตัวนายสุภัฒ สงวนดีกุลรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาหลังจากที่มีการตั้งข้อสงสัยว่านายสุภัฒได้ขโมยภาพวาดที่แขวนไว้ตกแต่งบริเวณทางเดินของโรงแรมในประเทศญี่ปุ่นซึ่งขณะนี้เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวและสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้าได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วพร้อมให้ความช่วยเหลือด้านการกงสุลอย่างเช่นการจัดสรรล่ามและทนายความซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอเข้าพบในวันพรุ่งนี้โดยหากนายสุภัฒนะคะเดินทางกลับมายังประเทศไทยก็จะได้รับทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมโดยหากปรากฏว่ามีข้อมูลเข้าข่ายการกระทำความผิดจะมีการดำเนินการตามระเบียบของทางราชการต่อไป ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ยืนยันนะคะเมื่อ สิบสามนาฬิกาวันนี้นะคะว่ามีนโยบายที่จะควบคุมกำกับดูแลให้ข้าราชการในสังกัดประพฤติตนอยู่ในระเบียบราชการและรักษาวินัยตามกฎหมายข้าราชการพลเรือนแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการที่ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงต่างๆซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนทางวินัยและจะตั้งคณะกรรมการสอบทางวินัยหากพบว่าผิดจริงอาจมีโทษสูงสุดคือไล่ออกจากราชการค่ะ ซึ่งตามกำหนดการเดิมนะคะทางด้านของรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะกลับมาถึงประเทศไทยวันที่ ยี่สิบหก มกราคมก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะอย่างไรก็ตามต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าล่าสุดนั้นก็มีคนไปสอบถามถึงประวัตินะคะแล้วก็ไปสอบถามกับบุคคลใกล้ชิดรองอธิบดีก็พบว่าท่านรองท่านนี้ เป็นคนที่เรียนที่ญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กตั้งแต่ไฮสคูลปริญญาตรีปริญญาโทนะคะแล้วเขาใช้คำหนึ่งค่ะบอกว่าท่านรองนี้ถือว่าเป็นคนที่น่ารักและติดดินด้วยเดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันในข่าวเช้า Smart News วันพรุ่งนี้ทาง True for You ด้วยนะคะ